วันนี้ก็ทางช่องตำนาน ธรรมชาติแห่งอจินไตยนะครับผมวันนี้ก็จะมาชมไผ่ ใน ความเชื่อแต่โบราณหรือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็จะเอามาลงให้ชม ก็จะเป็นไผ่ประดับก็ได้เป็นไผ่ทนสิทธิ์ เป็นไผ่สวยงามนะครับตามแต่ เราจะ ชอบในลักษณะไหนนะครับผม วันนี้ก็จะมาดู ไผ่ ไผ่ที่ไม่มีตานะครับผม ไผ่นี้ก็จะทั้งลำเลยนะครับผมจะไม่มีตา อันนี้คือไผ่ไม่มีตานะครับผม ลักษณะก็คือจะเป็นไผ่ จะเข้ขบฟันแล้วก็ไม่มีตานะครับผม ก็จะขึ้นอยู่เป็นในธรรมชาติพูดง่ายๆธรรมชาติกลางป่า กรนี้จะอยู่ที่ ในดินแดน ตำนานแห่งหนึ่งนะครับผมคือ ดินแดนแห่งดงพญาไฟ ครับผม อาจจะถามว่าแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันที่ว่า อ่าอันนี้เรามาดูไผ่มีตานะครับผม ไผ่มีตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมข้อหนึ่งก็จะมีตา นะครับผมข้อหนึ่งก็จะมีตาอันนี้ทำลาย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 เพ้นลายพูดง่ายๆเพ้นลายด้วยธรรมชาติ ข้อหนึ่งก็จะมีตาแต่อันนี้ เขาจะไม่มีตาเลย ทุกข้อนะครับผม นี่คือไผ่ไม่มีตานะครับผม ก็จะนำชมเรื่อยๆเป็นอของธรรมชาติ แห่งอจินไตยนะครับผม ก็มีความเชื่อมาแต่โบราณว่าเป็น เป็นไผ่มงคลหรือพญาไผ่กับ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองหรือว่าเทพเทวดา ภูมิต่ำพูดง่ายๆนะครับผมสถิต อยู่นะครับผม ถ้าจะเรียก หรือว่าพูดถึงคุณไผ่นี่ก็มหาศาลนะครับผม คนหรือว่ามนุษย์นี่ได้ใช้สอย นะครับผมทำบ้านทำทุกสิ่ง ถึงบริโภคใช้เป็นอาหาร โอ้มหาศาลนะครับผมเรื่องไผ่ <coughs> ครับผมในคลิปนี้ก็มาดูแค่ไผ่ อ่าไม่มีตาก่อนคลิปหน้าค่อยชมกันใหม่นะครับผม